สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saranya Thaemphudsa นะคะ หญิงไทยในสวีเดน มาแล้วมาแล้วค่ะ นกหัวขวานของเรานะคะ กับ nötskrika ในวันที่หิมะตกที่นี่ลูเลสวีเดน วันนี้ลบแค่ 8 องศานะคะ ข้างนอกหิมะลงแบบที่เห็นเลยค่ะ
Att streama Cobra Kai med 5G typ överallt. Det är TV.
ขอบพระคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้นกน้อย เมืองหนาวของเรานะคะ ฝากกดเลิฟกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ชีวิตนกเมืองหนาวนะคะ
What is it? It's a credit card.
อาหารที่กินก็จะเป็นเมล็ดทานตะวันนะคะ แล้วก็ข้าวโอ๊ตนะคะ มีอย่างไรก็ให้อย่างนั้นนะคะ ที่นี่ลูเลสวีเดน ขอบพระคุณทาง 3,580 ท่านผู้ติดตามนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจ นกหัวขวานตัวนี้ก็จะเป็นตัวเมียนะคะ ตัวเมียจะไม่มีจุดสีแดงๆที่หัวนะคะ โปรดสังเกตเห็นได้นะคะ เอาไปแล้ว